สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยวันนี้อยู่กับต้อมชาวเปรูพาดูรถนะครับผมวันนี้ยินดีนำเสนออีกหนึ่งคันครับเป็น Toyota Yaris ปี 2015 ผ่อนโคตรถูกนะครับออกรถ0 บาทผ่อนแค่ 6,000 นะครับคันนี้เป็น Toyota Yaris เครื่อง 1.2 เป็นตัว J ปี 2015 นะครับขายอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นครับผมฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,000 นะครับคันนี้ก็มาดูก่อนเลยคันนี้เป็นโฉมเป็น gen 2 ของเจ้า Yaris นะครับที่ยินดีนำเสนออีกหนึ่งคันครับผมคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าไฮโดรเจนเดิมโรงงานนะครับคันนี้มาพร้อมแม็กขอบ 15 เดี๋ยวมาดูสีรอบคันนะครับคันนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับยังไม่ได้ผ่านการขัดสีเก็บสีฉวีวรรณจากทางเราเดี๋ยวเราต้องมีขัดสีหน่อยเพื่อให้มันเงางามกว่านี้ขึ้นครับผมไฟหน้าก็จะขัดหน่อยให้มันเงางามและดูใหม่ขึ้นนะครับผมมาพร้อมแม็กขอบ 15 อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางใหม่ยางนี้เป็นยางปี 19 แต่ผ่านอาร์มโฮมคาร์ต้องเป็นยางปี 22 เท่านั้นนะครับผมมาไล่ดูรอบคันคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะ สีสวยมาก มาไล่ดูครับสีเดิมโรงงานนะครับคันนี้ อาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยเดี๋ยวจะต้องผ่านการขัดสีแน่นอน โอเคไล่ดูรอบคันคันนี้ สีเดิมขนาดนี้ผมตีไปประมาณ95% เลย อีก 5% ขอขัดสีเก็บริ้วรอยนิดหน่อยแมวขวดคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับไมล์เพียงแค่ 72,599 กิโลเป็นไงเป๊ะขนาดไหนต้องบอกอย่างนี้ว่าเป๊ะขนาดไหนนะครับคันไมล์คันนี้ โอเคโฉมเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับคันนี้ก็ อย่างที่ผมบอกข้างหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้าง คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่พับเบาะได้นะ Yaris ตัวนี้ใครว่าพับเบาะไม่ได้พับเบาะได้นะครับผมไม่ใช่มีแค่แจ๊สเท่านั้นนะ Yaris ก็พับเบาะได้ สวยมากๆเดี๋ยวดูอะไรหน่อย อุปกรณ์ครบครับ ยางสำรองถอดแม่แรงครบคันนี้พร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันสวยๆเลยผ่อนแค่ 6,000 โอ้โหใครที่หารถไว้ใช้งานนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดทั้งวันนะต้องบอกว่าไม่มีรถใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเดินทางลำบากและใกล้ปีใหม่ด้วยใครที่ยังไม่มีรถหาครอบครัวก็รีบๆเลยนะครับช้าไม่ทันนะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยแล้วก็มาดูจุดความเดิมของคันนี้นะครับผมคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเห็นไหมครับอันนี้ให้ดูก่อนนะอันนี้ติดกันสาดจากเจ้าของเดิมมาเดี๋ยวเราจะต้องขัดแล้วก็ติดกันสาดให้ใหม่สั่งกันสาดให้ใหม่เนี่ยมาดูก่อนนะครับผมรถเดิมของเราจะต้องครบ ตรวจมาตรฐานจากมอก.อาร์มโฮมคาร์แน่นอนคันนี้ผ่านมอก.อาร์มโฮมคาร์แน่นอนครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไมมาแน่นอน อันนี้เราท้าพิสูจน์ 100% ครับผม ถ้ามีก็ เอาเท้ามาเหยียบได้เลยเพราะเราตรวจทุกคันรถทุกคันเราจะต้องมีมาผ่านมอก.เป็นไงมาตรฐานจากอาร์มโฮมคาร์นะครับอันนี้ต้องบอกเป็นมาตรฐานจากอาร์มโฮมคาร์เลยไปเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่กับภายใน Yaris ปี 2015 คันนี้นะครับขอสตาร์ทรถหน่อย อากาศค่อนข้างร้อน เครื่องเงียบมากๆเครื่องเงียบมากๆแอร์เย็น เพลงพอไหมยังไม่ได้เปิดนะครับคันนี้อาจจะไม่มีแผ่นเพลง คันนี้ก็รองรับ USB AUX FM เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ CD ก็รองรับนะครับมีโหมดให้เลือกหลากหลาย โอเคกล้องมองหลังก็มาจากเจ้าของเดิมพร้อมใช้งานได้ปกตินะครับไม่ อย่างที่ผมแจ้งไปอ๋อคันนี้ขยับพอดีว่าขยับจอดหน่อยมันก็เลยเพิ่มขึ้นมานะครับผม เอาไปถ่ายรูปมา 72,607 กิโลเท่านั้นนะครับผม ส่วนหน้าปัดก็จะเป็นเขาเรียกว่าผมเรียกว่าลายไฟมันจะออกมันจะเป็นเฉดสีเหลืองส้มแดงคันนี้สวยมากๆนะครับลายไฟส่วนภายในจะเป็นเบาะหนังดำเดิมโรงงาน สวยมากคอนโซลสีดำคุมโทนดำคันนี้สวยนะ ไม่เล็กนะครับคันนี้ต้องบอกว่าไม่เล็กนะครับภายในนั่งค่อนข้างที่จะกระชับและคล่องตัวอีกหนึ่งคันเลยยินดีนำเสนอนะครับผ่อนถูกมากผ่อนแค่ 6,000 รถปี 15 ผ่อน 6,000 ออกรถ0 บาทระบบแอร์แบ็กคู่หน้าครบนะครับครบมากๆเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าสวยขนาดไหน มาชมห้องเครื่องกันครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:13 น.นะครับกับอัมโฮมคาพาดูรถชาวเปรูของพวกเราเดิมสนิทเดิมยังไงเดี๋ยวไล่ดูจากด้านหน้าดูน็อตทุกจุดนะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับไล่ดูเลยคันหน้าไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนมาแน่นอนรับประกันครับผมผ่านมอกอัมโฮมคา โอ้โหสวยมากนะเครื่องเลี่ยมมากคันนี้นะมาดูนะครับไล่ดูหัวน็อตทุกจุดนะครับอยู่ครบนะ ไม่มีถอดไม่มีน็อตขยับนะครับดูฝากระโปรงก่อนเลี่ยมขนาดไหนนี่นะครับมอกอย่างที่บอก นอกจากอัมโฮมคาแล้วก็ต้องผ่านศูนย์นะครับศูนย์โตต้าทุกคันนะคันนี้สวยมากๆเดิมสนิท ขับสนุกเกียร์ออโต้ ผ่อน 6,000 ออกรถ0 บาทฟรีดาวออกรถ0 บาทผ่อน 6,000 ถ้าวางดาวก็ผ่อนถูกลงนะครับออกได้ทุกอาชีพมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยและส่งมอบรถถึงที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยอีกเช่นกันนะครับฟรีทุกค่าดำเนินการเลยออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับขับฟรีไปเลย30 เดือนหรือ100 วันเอ้ยขับฟรีไปเลย30 วันเอ้ยขับฟรีไปเลย3 เดือนหรือ90 วัน หรือขับฟรี100 วันไปเลยอ่ะโอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อต้อมโดยตรงที่เบอร์โทร 0654268882 ได้นะครับฝากติดตามพวกเรานะครับชาวเปรูพาดูรถฝากกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe รถใหม่ๆเข้ามาเพียบแล้วก็สวยๆด้วยถ้ากดไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งช้าไม่ทันนะครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเรา Facebook นะครับรถมือ2และยองปลวกแดงอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการ ดูข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมทักคอมเมนต์ทักแชทมาได้เลยครับยินดีตอบ 24 ชั่วโมงวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทางไลน์แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ไลน์แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ